สวัสดีครับผมมาถึงแล้วกับอุปกรณ์ที่เพิ่งสั่งไปเมื่อสองวันก่อนนะครับ เป็นปั๊มขนาดจิ๋ว ราคาไม่ถึงสองร้อยบาท กับแบตเตอรี่ ลิเธียมนะครับ ราคาเจ็ดร้อยกว่าบาทชุดนี้ก็ หนึ่งพัน เศษๆ ในการส่งสินค้าผมชอบอย่างหนึ่งก็คือเขาจะบอกที่หน้ากล่องเลยว่ากรุณาถ่ายวิดีโอ อาจจะไว้เพื่อเป็นหลักฐานถ้าเกิดว่าสินค้าที่เขาส่งมาเนี่ยชำรุดเสียหายเราจะได้ทำการเปลี่ยนหรือแจ้งคืนได้นะครับ ในกล่องนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ สิบสอง โวลต์ สิบหก แอมป์นะครับ ที่ระบุไว้คือแบตเตอรี่ลิเธียม ซึ่งประสิทธิภาพจะสูงกว่าแบตเตอรี่ธรรมดาอยู่นะ ส่วนอีกกล่องหนึ่งครับก็จะเป็นปั๊มตัวจิ๋วเป็นปั๊ม DC นะครับ สามารถใช้กับแผงโซลาร์เซลล์ก็ได้ ใช้กับ แบตเตอรี่ก็ได้นะครับ ราคาร้อยกว่าบาทไม่ถึงสองร้อยบาท เป็นปั๊มขนาดสี่หุ่นนะครับ ซึ่งผมจะเอามาต่อเข้ากับท่อ พี อี ยี่สิบ มิลที่ผมมีอยู่โดยที่ไม่ต้องซื้อสายยางนะครับ เมื่อได้อุปกรณ์ครบเราก็ไปทดสอบความแรงกันเลย ผมจะเสียบสาย พี อี เข้าไปด้านในเป็นสาย พี อี ยี่สิบ มิลนะครับ แล้วก็ เอาปั๊มจุ่มลงน้ำ จากนั้นก็ ต่อบวกลบตามปกติครับ บวกเข้าบวกลบเข้าลบจบเลย ระยะทางที่ผมใช้ทดสอบในคลิปนี้นะครับ ประมาณ ยี่สิบ เมตรครับ มาดูที่ปลายสายกันครับ โอ้โห ถือว่าน้ำแรงมาก รัศมีการพุ่งไกลเนี่ย ได้มากกว่า ห้า เมตรนะครับ เป็นปั๊มขนาดเล็กนะครับ สี่หุ่นนะ ถือว่าแรงมากนะครับ ทดสอบด้วยระยะทาง ยี่สิบ เมตรกว่าๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจ ทีนี้ ผมจะเปลี่ยนเป็นหัวสปริงเกอร์ว่าจะดันหัวสปริงเกอร์ได้ไกลขนาดไหนนะครับ ด้วยระยะทางเท่าเดิมครับ ยี่สิบ เมตร ผลที่ได้ครับ ผมต้องถอยครับ เพราะว่า กล้องต้องถอยกลัวมันเปียกนะ เพราะว่าน้ำเนี่ยพุ่งแรงมาก รัศมีเนี่ยที่ผมคาดไว้คือไม่เกิน สาม เมตร แต่ รัศมีที่พุ่งมาเนี่ยเกือบ แปดถึงเก้า เมตรนะครับ พุ่งแรงมาก เหมาะสำหรับใครที่ อาจจะมีแปลงผักขนาดใหญ่นะครับ หรือสามารถใช้รดน้ำต้นไม้ ก็ได้ หรือมีไม้ผลพุ่มใหญ่ๆสักต้นเนี่ย ต้องการใส่ปุ๋ย ผมว่าปั๊มตัวนี้ จิ๋วแต่แจ๋วเหมาะมากนะครับ เพราะว่ารัศมีการกระจายตัวเนี่ยถือว่ากว้างมาก เจ็ดถึงแปด เมตรครับ กล้องต้องถอยออก คุ้มค่าครับกับราคานี้ เพราะว่าแรงจริงๆ ทดสอบตอนที่ยังไม่ได้ต่อสายเนี่ยก็ถือว่าพุ่งไกลมากครับ ประมาณ สองจุดห้าถึงสาม เมตรเลยทีเดียว จิ๋วแต่แจ๋วจริงๆ คุ้มค่าเกินราคาครับ หากใครสนใจอยากจะทดลองใช้นะครับ ผมก็จะ มีรายละเอียด ลิงก์ไว้ให้ตรงคำอธิบายใต้คลิปนี้ก็เข้าไปศึกษาเข้าไปอ่านรายละเอียดดูก่อนนะครับ แบตที่ผมใช้เนี่ย ผมเลือกเป็นลิเธียมนะครับ สิบสอง โวลต์ สิบหก แอมป์ ส่วนปั๊มเนี่ยเป็นปั๊มสี่หุ่น สิบสอง โวลต์ DC เหมือนกันนะครับ แต่ยอมรับว่าแรงจริงๆ ส่วนความทนทานอายุการใช้งานคงใช้ไปสักระยะหนึ่ง ถึงจะนำมาเล่าสู่กันฟัง แต่ที่เห็นเนี่ยก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วครับ ผมซื้อมาไว้รดต้นไม้ในระยะทางประมาณ สิบถึงยี่สิบ เมตร หรือมากกว่านั้นผมก็ว่าได้อยู่นะ ว่ามันสามารถต่อกับท่อ พี อี ขนาด ยี่สิบ มิลที่ผมมีอยู่ได้นะครับ ไม่ต้องซื้อสายยาง ก็มีดัดแปลงใส่นิดหน่อยนะครับ คุ้มค่าเกินราคาจริงๆ พิสูจน์จากผู้ใช้งานจริง สวัสดีครับ